สวัสดีครับวันนี้น้องฟุงจะมารีวิวลำโพง
ตัวลำโพงอะไร soundbar นะครับ ตัวนี้นะ
ซาวา
จะเป็นลำโพง soundbar นะครับ รุ่น T420 นั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมา unboxing กันดูว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ก็อันนี้สั่งมาจาก ในแอปนะ ลองไปหากันดูได้นะครับ ราคาไม่แพงนะ ประมาณ 2,000 นะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันดูว่าตัวนี้จะ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ สเปคโดยรวมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 150 วัตต์นะครับผมนะครับ Channel จะเป็น 2.1 นะครับ จะมี ซ้ายขวาอย่างละตัวแล้วก็มี sub ให้ตัวหนึ่งนะครับผมนะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในกันดูนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตาม Channel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยว มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ครับตอนนี้เราก็แกะกล่องออกมาหมดแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะมีตัวซับวูเฟอร์นะตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวของ soundbar 1อันนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับมาให้ 1 เล่มโอเคครับตอนนี้ก็แกะมาหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของขาหิ้วนะครับ อันนี้เป็นขาที่เอาไว้ยึดผนังนะครับเวลาขายึดเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะเวลายึดแล้วลำโพงเนี่ยมันจะไม่ได้ติดกับผนังเลยนะครับ มันจะมีระยะเว้นไว้นะครับผมนะครับ เราติดไปอย่างนี้นะ จะสังเกตว่ามีระยะเว้น นะครับ ให้สายไฟลอดผ่านใต้ลำโพงนี้ได้อันนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเราจากทีวีเราเนี่ยต้องพาดสายไฟลงมาข้างล่างนะก็เอาลอดหลังลำโพงนี้ก็จะดูสวยงามนะครับผมนะครับ แล้วก็มีสาย optical นะครับ สายอันนี้เป็นดิจิตอลนะ แล้วก็มีตัวน็อตนะครับ กับตัวหูที่เอาไว้ล็อกตัวลำโพงนะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของสาย AC กับถ่านมาให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวลำโพงนะครับ ตัวลำโพงเนี่ยนะครับจะหุ้มด้วยผ้าหมดเลยนะเนี่ยครับจะเป็นผ้านะ ถ้าเราจับคือมันจะขยับได้นะครับ แล้วมีโลโก้ซัมซุงอยู่ซ้ายมือนะมีปุ่มอยู่ 4 ปุ่มตรงนี้มีปุ่ม power ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มเหมือนกับเปลี่ยน input ตรงนี้นะครับผม อันนี้ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีลำโพงอยู่ซ้ายกับขวานะถ้าเราจับเราจะเห็น เราจะรู้สึกเลยว่ามันมีลำโพงตัวหนึ่งตรงนี้เป็น1 channel นะครับ2 channel แล้วก็ตัวนี้เป็นจุดหนึ่งก็คือเป็น1 sub นะครับผมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะมี ตัวที่เอาไว้ล็อกนะขาเกี่ยวตรงนี้นะอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมีน็อตให้นะล็อกไว้แล้วมันจะมีระยะเหลือเห็นไหมฮะเป็นนิ้วเลยนะครับเอาไว้ลอดสายไฟได้นะครับ ตรงนี้นะครับเอาไว้ต่อกับสายซับวูเฟอร์นะเขาจะเขียนไว้อยู่นะ ตรงนี้ต่อสาย power นะครับก็คือสายไฟเส้นนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นสาย optical นะสายสำหรับ audio ที่เป็นดิจิตอลนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ USB 5 โวลต์ด้วยนะตรงนี้นะอ่ะตรง USB นะครับเมื่อสักครู่นี้ดูคู่มือแล้วนะครับผมนะครับเล่นได้นะเล่นเป็นไฟล์ USB ในจากพอร์ตนี้ได้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นเพจของเขานะครับจะเป็นชื่อรุ่นนะย้ำอีกทีเป็น T420 แล้วก็ขีด XT นะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ตัว sub กันครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะด้านหลังด้านข้างไม่มีนะครับโอเคนะครับตัวงานดูพรีเมียมแล้วก็ดูเรียบร้อยทีเดียวนะครับผมนะครับมาดูในส่วนของซับวูฟเฟอร์บ้างนะครับ ซับวูฟเฟอร์จะเป็นขนาด 6.5 นิ้วนะครับจะสังเกตได้ว่าตู้เขาเนี่ย คือที่ผมจับคือแบบมีน้ำหนักเลยนะแล้วก็งานค่อนข้างที่จะสวยทีเดียวนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลำโพงอิมพีแดนซ์3โอห์มนะเนี่ยนะครับสเปคเขาเป็น3โอห์มแล้วก็มีช่อง บายพาสออกมาด้วยนะครับผมอันนี้เป็นสายสำหรับต่อกับตัว soundbar ตัวนี้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันดูแล้วเดี๋ยวมาลอง test เสียงกันดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอันนี้คร่าวๆนะจ่ายไฟยังไม่ได้จัดเลยนะครับ sub ผมจะไว้ตรงนี้นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวของลำโพงนะครับกดที่ตัวเครื่องนะครับก็จะมีไฟออกมาคำว่า Hello นะแล้วก็ digital in นะเราสามารถเลือกได้นะครับเนี่ยให้เป็นบลูทูธนะครับผมนะครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมต่อเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะ ปิดเสียงแอมไว้ก่อนนะครับอันนี้เนาะนะครับแล้วก็จะเล่นจากเสียงจากทีวีนะให้ฟังกันนะครับว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ เปิด25นะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเล่นเลยนะครับเนื่องจากว่าผมลองเอาคลิปเนี่ยไปอัปโหลดแล้วนะครับมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมเลยกลับมาแก้คลิปใหม่นะครับจะเปิดให้พี่ๆฟังแบบคลิปสั้นๆนะครับผมนะครับก็แนะนำให้ใส่หูฟังด้วยนะครับ
โอ้ไก่อ่อนเอ้ย
อันนี้เป็นเสียงจากทีวีนะครับเดี๋ยวผมจะปิดจากทีวีไปออกที่แอมนะครับ ผมปิดจากทีวีนะแล้วก็ไปออกที่แอม นะครับจะสังเกตได้ว่ามิติเสียงต่างกันเยอะเลยนะครับ
แล้วหน่อยนะเว้ยฉันจะรีบพาผู้ช่วยจะไปส่งบ้านเนี่ย
แกจะให้เขานั่งไปด้วยตอนแข่งเนี่ยเหรอ
ห้ามด้วยไง
สงสัยไอ้นี่จะไม่รู้อะไรเลย ถ้าอย่างนั้นฉันนั่งไปกับแกดีกว่า
อ๋อเป็นคู่เกย์กันละสิ ไม่อยากแข่งกับเกย์เลยเว้ย
เฮ้ยไอ้อ้วน เราจะเริ่มจากตรงนี้คนเราจะไปถึงลานจอดรถก็ชนะไปเลย
ใครถึงก่อนแล้วแพ้มึงก็บ้าแล้ว
โอเคครับก็เมื่อสักครู่นี้ test ไปให้ดูแล้วนะครับเสียงต่างกันไหม ต่างกันเยอะเลยนะจากทีวีแบบว่าฟังไม่รู้เรื่องนะกลายเป็นดังกระหึ่มไปเลยนะครับผมนะครับก็อันนี้มา test ให้ดูนะครับตัวไม่ใหญ่แล้วก็เสียงดีทีเดียวนะครับผมบอกอันนี้ห้องที่อยู่ก็กว้างนะก็ได้ยินเสียงชัดเจนนะครับผมนะครับแล้วก็วิธีการต่ออันนี้ที่ผมต่อเนี่ยคือผมต่อผ่านสายดิจิตอลนะครับผมถ้าพี่ๆท่านไหนที่มีบลูทูธก็ต่อผ่านบลูทูธก็ได้นะครับสาเหตุที่ผมต่อแบบนี้เพราะว่า ผมมีโทรศัพท์นะครับกับแม่บ้านด้วยนะเผื่อว่าเอาโทรศัพท์มาต่อบลูทูธเพื่อจะฟังเพลงนะครับจะได้ไม่ต้องไปดึงสัญญาณจากทีวีมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมก็เลยตัดสินใจเอาสาย นะครับที่เป็น digital input เนี่ยเอามาใช้งานนะครับจากทีวีเข้ามาเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบลูทูธเนี่ยผมก็จะเอาไว้ฟังเพลงผ่านพวกแท็บเล็ตโทรศัพท์ iPad อะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หลายทางเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับรีวิวเจ้าตัว soundbar ตัวนี้นะครับผมนะครับก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับยังไงก็ลองดูเป็น guideline ได้สำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหานะครับลำโพง soundbar ติดผนังอยู่นะครับผมคุณภาพดีทีเดียวนะครับเสียงดีด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ป๊ากับน้องโฟก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูหนังต่อละสวัสดีครับบ๊ายบาย